สวัสดีครับ วันนี้นะแมวพากันไปที่เกมเบลารุสพรีเมียร์ลีกนะฮะมี 2 คู่นะฮะพูดถึงคู่ที่แข่งก่อนครับ ก็คือในรอบ 3 ทุ่มนะฮะเป็นการเจอกันระหว่างเบลชีน่าครับกับ FC โกโรเดียนะฮะซึ่งภาพรวมๆเบลชีน่าเล่นในบ้านนะฮะดูได้เปรียบอยู่เล็กน้อยครับเบลชีน่าเป็นรองบ๊วยโกโรเดียเป็นบ๊วยฮะอันดับ 15 เจออันดับ 16 ออกสตาร์ทไป 2 นัด แพ้ด้วยกันทั้งคู่นะครับเบลชีน่านี่แพ้ FC มินส์ คาบ้านเลยฮะ1-3 แล้วออกไปแพ้ตอร์ปิโดเบลาส 0-1 นะฮะเสร็จแล้วทางด้านของ FC โกโรเดย่านะฮะก็ เล่นนัดแรกนี่ออกไปแพ้วิเทปส์0-1 และนัดล่าสุดเล่นในบ้านแพ้ชักต้านะฮะ0-2 น้ำแมวมองว่าบอลคู่นี้ครับต้องเล่นอย่างระมัดระวังตัวนะฮะแพ้3นัดติดนี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะก็จะถ้อยทีถ้อยอาศัยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ สกอร์ไม่น่าจะออกมาสูงมากและ ดูจากสนนแล้วนะฮะโอ้โหเอาเบลชิน่ามาได้เปรียบนี้ครับน้ำแมวแนะนำให้เชียร์ FC โกโรเดย่าครับนี่คือบอล3หน้าครับช่องเสมอกับชนะของ FC โกโรเดย่านี่บัลเริ่มเทิมเลยฮะแนะนำไปที่ทีมเยือนครับผมคู่นี้